สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้ J ริมชีครับ มาหมายเก่าครับ ท่าซีครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับว่าน้ำชีสถานการณ์เป็นแบบใดแล้วครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งสีน้ำชีครับสีออกสีเขียวๆครับใสก็บ่ใสครับสีเขียวครับพี่น้อง ลงเบ็ด4,000เก่าครับพี่น้อง เพิ่งมาครับพี่น้องเพิ่งลงปั่นแรกครับ นี่ครับพี่น้อง น้ำบ่ไหลครับน้ำนิ่งๆครับ เพิ่งลงเบ็ดเสร็จเมื่อกี้ครับพี่น้อง ถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง น้ำชีครับ ตอนนี้น้ำกำลังเขียวครับพี่น้องเบิ่ง น้ำเป็นคล้ายๆจะน้ำเสียครับพี่น้อง ครับ นี่ก็ประมาณ7 โมงกว่า18 โมงครับพี่น้อง ถ่ายเบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับนี่ครับน้ำแม่น้ำชีครับพิกัดอยู่ท่าพระ ขอนแก่นครับ แถวท่าพระขอนแก่นครับตำบลท่าพระขอนแก่นครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเบิ่งลักษณะน้ำครับ ตรงขอบนี่ที่เป็น คล้ายๆตะไคร่น้ำสีเขียวนะครับ ตรงกลางน่ะจังที่เป็น น้ำออกเขียวๆครับพี่น้อง เงียบครับ ปลาเงียบบ่ม่วนนะพี่น้องหมานบ่รู้ครับมื้อนี้ บ่ได้มา มื้อสองมื้อแล้วครับพี่น้อง นี่ครับอยู่หมายเดิมแล้วครับนี่ ผูกเปนอนอยู่กระท่อมน้อยนะครับ นี่ก็สวนผักตาคือเก่าครับสวนพริกสวน ตะไคร้สวน แมงลักเล่าครับ ผักอีตู่หมานบ่รู้พี่น้องครับ พ้อคนบ่ได้ครับช่วงนี้ <laughs> ติดโควิดครับ ติดโควิดได้3-4 มื้อแล้วครับนี่ครับพี่น้อง กินยาพ่นยาอมครับ ถ้ามีอาการไอครับ เลยออกมาอยู่ซี่ ปราดเปลี่ยวเดียวดายครับ พี่น้องบรรยากาศร่มเย็นๆครับ พี่น้องเบิ่งสังเกตปลาครับ เงียบขนาดครับ คล้ายๆกักตัวไปนำแล้วพี่น้อง มานอนกักตัวไปนำครับ อยู่บ้านก็ นอน กักตัวคือกันครับช่วงนี้ก็กักตัวครับบ่มีผู้ใดออกมาหาครับพี่น้อง อยู่ผู้เดียวครับ ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ก็เลยถือโอกาสมา ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ สถานการณ์น้ำชี ซุมื้อนี้ครับ สีออกเขียวๆครับ ปลาบ่ขึ้นเลยครับพี่น้อง จากที่เคยขึ้นก็บ่ขึ้นครับ ครับ ลมเย็นๆครับพี่น้องเอาละครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งพอคร่าวๆครับ โอเคพี่น้อง ถ้าปลากินมีผลงาน คงจะได้อัปเดตให้พี่น้อง เบิ่งครับขอบคุณพี่น้องที่ กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ เพราะว่าพี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็คงสิกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีผลงานเดี๋ยว จะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ครับพี่ครับพี่น้องเอา พี่น้องคันนี้สายย้อนครับพี่น้องสายย้อนครับ นี่พี่น้อง โอ้โอกาสดีเลยพี่น้องครับนี่ครับนี่ครับ โอ้จังหวะดีครับพี่น้องนี่ครับปากกระดิ่งสั้นแล้วครับ เอามาเบิ่งตัวแรกปันแรกครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ น่าจะอยู่ครับพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้อง ถ่ายสดๆ ให้พี่น้องเบิ่งเมื่อกี้เลยครับ มาครับพี่น้องมาลุ้นกันครับ ดูนะครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง ปลานวลจันทร์ครับพี่น้อง ปลานวลจันทร์พี่น้อง ตัวแรกครับมื้อนี้ครับ ใส่สวยๆครับพี่น้อง โอ้โอเคครับพี่น้อง โอ้ฟุกอีหลีครับไทยพี่น้องได้เห็นปลานวลจันทร์ครับปลานวลจันทร์น้ำซีครับพี่น้อง โอเคครับ ใส่สวยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ใส่สวยครับ ตัวแรกครับตัวแรกของมื้อนี้ครับ ลงกระชังแล้วพี่น้อง ตัวแรกวันนี้ครับมันๆครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องตัวแรกครับ พี่น้องเบิ้งเหยื่อครับเพิ่งดึกลงไปครับนี่ครับ เหยื่อยังบ่ทันได้ละลายเลยครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกครับพี่น้อง